ที่กรุงปักกิ่งนะครับซึ่งขณะนี้นายกรัฐมนตรีของเยอรมนีก็อยู่ระหว่างการเดินทางเยือนกรุงปักกิ่งแล้วก็ได้พบกับสีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีนด้วยเพื่อเพิ่มความร่วมมือด้านการค้าท่ามกลางความกังวลของชาติในยุโรปนะครับที่มองว่าจีนยังคงมีปัญหาด้านการละเมิดสิทธิมนุษยชนแล้วก็ไม่ออกมาต่อต้านสงครามในยูเครนด้วยแต่ผู้นำของเยอรมนีก็ยืนยันนะครับว่าไปพูดคุยเรื่องการค้าเฉยๆซึ่งก็มีความสำคัญต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจของเยอรมนี โอลาฟโชลซ์นายกรัฐมนตรีของเยอรมนีได้เดินทางเยือนจีนและพบกับสีจิ้นผิงประธานาธิบดีของจีนในวันนี้ซึ่งเขาก็นับว่าเป็นผู้นำคนแรกของกลุ่มประเทศ G7 หรือกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำของโลกที่เดินทางไปเยือนจีนครั้งแรกนะครับตั้งแต่เกิดการระบาดของโควิดเพื่อเพิ่มความร่วมมือด้านเศรษฐกิจแต่ว่าการเดินทางของเขาก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากหลายฝ่ายในเยอรมนีและจากหลายประเทศในยุโรปที่มองว่าเป็นเรื่องที่ไม่สมควรเพราะจีนยังเป็นประเทศที่มีปัญหาด้านละเมิดสิทธิมนุษยชนและประเทศในยุโรปก็ไม่พอใจที่จีนไม่มีท่าทีต่อต้านหรือออกมาประณามการทำสงครามในยูเครนของรัสเซียการเดินทางของโชสนะครับก็ถูกมองว่าเป็นการสวนกระแสจุดยืนของชาติในยุโรปที่มีต่อจีน อย่างไรก็ตามโชสได้บอกนะครับก่อนการเดินทางว่าเป้าหมายการเยือนจีนครั้งนี้คือการเจรจาเพิ่มความร่วมมือซึ่งทั้งสองประเทศมีผลประโยชน์ร่วมกันแต่เขาบอกว่าจะไม่ลืมที่จะโต้เถียงกับจีนในประเด็นที่หลายคนเป็นห่วงโดยโชสยืนยันว่าเมื่อเขาอยู่ในปักกิ่งในฐานะนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีเขาก็เป็นชาวยุโรปคนหนึ่งด้วยเหมือนกัน ด้านเจ้าหน้าที่อาวุโสของรัฐบาลเยอรมนีคนหนึ่งก็ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวโดยไม่ขอเปิดเผยตัวตนนะครับว่าแผนการเยือนจีนครั้งนี้ถือเป็นการเดินทางเชิงสำรวจเพื่อดูว่าจุดยืนของจีนคืออะไรและจีนกำลังมุ่งหน้าไปทางไหนรวมทั้งมีความร่วมมือด้านใดบ้างที่จีนในยุคปัจจุบันสนใจภายใต้สถานการณ์โลกที่ซับซ้อนในขณะนี้
อีกเรื่องหนึ่งค่ะที่ทำให้คนไม่พอใจกับการเดินทางเยือนจีนครั้งนี้ เนื่องจากว่าการที่บริษัทของจีนเนี่ยเตรียมที่จะซื้อหุ้นจำนวนมากในท่าเรือของเมืองฮัมบูร์กในเยอรมนี ซึ่งก็ทำให้เกิดความกังวลค่ะว่าจีนจะเข้ามามีอิทธิพลในการควบคุมท่าเรือแห่งนี้มากเกินไป แต่ว่าโชลส์เองนะคะยังมีท่าทีผลักดันการซื้อขายให้เกิดขึ้น โดยบริษัทจีนจะสามารถถือหุ้นได้สูงสุดเพียงแค่ 24.9% ซึ่งโชลส์เนี่ยมองว่าการลงทุนของจีนมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของเยอรมนีนะคะ แต่กลายเป็นว่าคนเยอรมันแล้วก็คนทั่วโลกคนอื่นมองว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องดีในทางการเมืองสักเท่าไหร่
ครับ
ซึ่งการเดินทางเยือนจีนครั้งนี้ค่ะโชลส์ก็ไปพร้อมกับคณะนักธุรกิจชั้นนำหลายคนของเยอรมนี เพื่อเจรจาธุรกิจให้มีความราบรื่นขึ้น และเป็นนโยบายเดียวกับแองเกลา ไมเคิลนะคะ อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ผ่านมา ที่ใช้นโยบายสร้างความเปลี่ยนแปลงผ่านการค้า โดยทั้งสองคนนั้นเชื่อว่าหากประเทศไหน มีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่ดีต่อกัน ความสัมพันธ์ทางด้านการเมืองด้านการทูตก็จะดีขึ้นด้วย โดยเฉพาะกับประเทศที่มีความสัมพันธ์ด้านการทูตที่มีความอ่อนไหวอย่างจีนหรือรัสเซีย ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเยอรมันเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ก่อนหน้านี้สมัยตั้งแต่แองเกลาเมเคิลแล้วเนี่ยคือท่าทีในการเป็นกลางทางการเมืองและเข้าได้กับทุกคนของเยอรมันเนี่ยมีมากขึ้นนะ เพราะว่าอย่าลืมนะคะประเทศจีนเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจอันดับที่2ของโลกอะค่ะ
ครับ
หรือแม้กระทั่งเยอรมนีเนี่ยเขาก็พึ่งพาไฟฟ้าจากรัสเซีย เพราะฉะนั้นเนี่ยคือก็เข้าใจนะ เพราะท้ายที่สุดเนี่ยปากท้องก็สำคัญเหมือนกัน จะให้ไปหักดิบเหมือนฝั่งตะวันตกที่เป็นสหรัฐอเมริกาหรือว่าอังกฤษเลยเนี่ยอาจจะไม่ได้
ครับโดยเยอรมนีนะครับก็เป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่สุดในยุโรปแล้วก็มีจีนเป็นคู่ค้าที่ใหญ่เป็นอันดับ2นะครับของเยอรมนีติดต่อกันเป็นปีที่6แล้ว แล้วก็ยังเป็นแหล่งนำเข้าที่ใหญ่ที่สุดรวมทั้งเป็นจุดหมายส่งออกที่ใหญ่เป็นอันดับ2รองจากสหรัฐด้วยและงานกว่า1ล้านตำแหน่งในเยอรมนีตอนนี้นะครับมีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับการค้าและก็การลงทุนระหว่างจีนกับเยอรมนี ด้านเจ้าหลี่เจี้ยนโฆษกกระทรวงต่างประเทศจีนก็บอกนะครับว่าทางกรุงปักกิ่งก็เชื่อว่าการเดินทางเยือนของนายกรัฐมนตรีเยอรมนีในครั้งนี้จะอัดฉีดแรงกระตุ้นใหม่ๆให้กับการพัฒนาความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์เต็มรูปแบบระหว่าง2ประเทศแล้วก็จะมีส่วนในการช่วยสร้างสันติภาพเสถียรภาพแล้วก็การเจริญเติบโตให้กับโลกด้วย